สวัสดีครับ ผมสุภกิจสายสุนทรจากภาควิชาเกษตรกลวิธาน คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ ได้รับทุนจากสวกนะครับ เรื่องของการพัฒนาเครื่องคว้านเงาะในระดับอุตสาหกรรมนะครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ยประกอบไปด้วยชุดคัดขนาดนะครับ ชุดลำเลียงเครื่อง ชุดลำเลียงเงาะเข้าเครื่องคว้านนะครับ แล้วก็เครื่องคว้านเงาะนะครับ สำหรับการคว้านเงาะนะครับ จะต้องเริ่มจากการคัดขนาดเงาะนะครับ โดยเราได้ออกแบบอุปกรณ์คัดขนาดเงาะซึ่งใช้ระบบ Image Processing นะครับ ใช้กล้องในการประมวลผลภาพนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้คัดขนาดเงาะได้ตามต้องการแล้วนะครับ เราจะนำผลเงาะเนี่ยมาใส่ในเครื่องลำเลียงนะครับ เพื่อลำเลียงเข้าสู่เครื่องคว้านเม็ดเงาะนะครับสำหรับการคว้านเม็ดเงาะเนี่ยเราใช้หลักการเป็นแท่งนะครับ แทงเข้าไปในบริเวณเม็ดเงาะนะครับ ซึ่งลักษณะการใช้งานเนี่ยเม็ดเงาะที่ถูกคว้านนะครับ จะทะลุทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ เหมาะสำหรับการทำเป็นเงาะยัดไส้สับปะรดครับ เราจะเริ่มต้นจากการคัดขนาดเงาะนะครับ โดยใช้เครื่องคัดขนาดแบบประมวลผลภาพนะครับ เราก็จะวางผลเงาะเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับกล้องก็จะทำกับการประมวลผลนะครับ แล้วก็คัดแยกนะครับเงาะที่มีขนาดตามที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการคัดแยกเงาะเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำเงาะที่ผ่านการคัดแยกแล้วเนี่ยครับมาเข้าเครื่องลำเลียง เพื่อนำไปสู่เครื่องคว้านต่อไปนะครับ เวลาที่ทำงานเนี่ยใช้งานไปนานๆนะครับ มันจะเกิด ความเหนียวเกิดขึ้นเนื่องจากเงาะมันเหนียวนะครับ เราก็จะออกแบบตัวฉีดน้ำที่มันทำหน้าที่ฉีดน้ำนะครับทำให้มันไม่เหนียวก็ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ขอขอบคุณสวกนะครับที่กรุณาสนับสนุนทุนวิจัยนะครับทำให้เราได้ใช้เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมนะครับในการยกระดับการผลิตของผู้ประกอบการธุรกิจเงาะกระป๋องนะครับทำให้สามารถแข่งขันได้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ